ปฏิเสธไม่ได้ว่าเด็กยุค Gen Z มีการแข่งขันด้านการเรียนที่สูงมาก ความคาดหวังของครอบครัว ต้องเป็นโรงเรียนเอกชน ต้องเป็นโรงเรียนสองภาษา ต้องเป็นโรงเรียนอินเตอร์ รวมทั้งการสอบแข่งขันที่ต้องแข่งขันทั้งกับตัวเองและกับเพื่อน และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ แรงกดดันจากพ่อและแม่ และยิ่งเป็นลูกคนเดียวอย่างฉันด้วยแล้ว ยิ่งต้องรับทั้งแรงกดและแรงดันมากขึ้นไปอีก ไม่รู้ครอบครัวอื่นๆจะเป็นหรือเปล่า แต่พ่อฉันเป็นทหารยศสูง ติดกฎเกณฑ์เจ้าระเบียบ เจ้าอารมณ์ และก็ชอบเอาความสุขของตัวเองมาผูกติดกับความสำเร็จของลูก ส่วนแม่ฉันก็ไม่แพ้กัน คาดหวังกับฉันเอาไว้สูงมาก ลูกฉันต้องเป็นที่หนึ่งทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเรียน และมักจะขยายความผิดพลาดของลูกจนมันดูใหญ่โต และชีวิตที่ดีของลูกก็คือชีวิตที่พ่อแม่เลือกให้ พวกเขาอ่ะเข้มงวดกับฉันมาก บังคับให้เรียนสัปดาห์ละเจ็ดวัน ฉันไม่ค่อยได้รับอนุญาตให้ไปเที่ยวนอกบ้านหรอก หรือแม้แต่เล่นสนุกกับเพื่อนๆเลยนะ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องผีน่ะหรอ ก็มันดันมาเกี่ยวนะสิ เรื่องมันก็เริ่มจากสถานการณ์ปัจจุบันต้องเรียนที่บ้านซะส่วนใหญ่ใช่ไหมล่ะ และแม่ฉันก็เป็นพวกเชื่อเรื่องโชคลางของขลัง ท่านก็มักจะทำการกุศลโดยการไปเหมาโต๊ะนักเรียนที่มันเก่าแล้วของโรงเรียนที่เขาโละมาเพื่อบริจาคให้กับโรงเรียนด้อยโอกาส แล้วผอ.ก็สาธยายสรรพคุณโรงเรียนของตัวเองว่าเด็กที่เรียนที่นี่สอบเข้ามหาลัยดังๆได้เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โต๊ะเรียนทุกตัวล้วนมีความหมาย มีความขลัง ใครได้นั่งรับรองเรียนเก่ง สอบผ่านทุกวิชาแน่นอน แม่ที่รักลูกมากอย่างแม่ของฉันมีเหรอจะพลาด ท่านก็คัดเอาตัวที่คิดว่าเฮงที่สุดมาให้ฉันไว้นั่งเรียนออนไลน์ และอ่านหนังสือที่บ้านหนึ่งชุด เพื่อหวังว่ามันจะช่วยให้ได้เรียนที่บ้านได้ดีขึ้นเหมือนได้เรียนอยู่โรงเรียนสุดยอดไหมล่ะ และเรื่องที่ไม่คิดว่าจะเจอก็เกิดขึ้น เมื่อไม่กี่วันหลังจากนั้น ฉันก็เริ่มมีอารมณ์หงุดหงิดเสียงของแม่ แม้ว่าจะแค่คุยโทรศัพท์ โอ้อวดว่าวันนี้ส่งฉันไปเรียนอะไรมาบ้าง ครูชมฉันว่าฉันเรียนได้ดีแค่ไหน แต่ไหนแต่ไรมามันก็เป็นเรื่องปกติ แต่มาวันนี้ฉันกลับรู้สึกสะอิดสะเอียนกับท่าทีและน้ำเสียงของแม่เอามากๆ และทุกครั้งที่ฉันนั่งอ่านหนังสือที่โต๊ะหนังสือ ฉันก็อ่านมันไม่รู้เรื่อง อ่านเท่าไหร่ก็ไม่เข้าสมอง รู้สึกหนักที่คอบ่าไหล่ และก็ปวดหลังเป็นพิเศษ และนานวันเข้า ฉันรู้สึกได้ว่าการเรียนของฉันมันถดถอยลง พอแม่เห็นคะแนนสอบของฉันไม่เป็นที่น่าพอใจ ท่านก็บ่นเป็นฟืนเป็นไฟ หาว่าขี้เกียจ ยิ่งไม่ได้ไปเรียนยิ่งขี้เกียจ ฉันรู้สึกน้อยใจกับพ่อและแม่มาก บวกกับความรู้สึกผิดหวังกับตัวเอง จนอยากจะร้องไห้ ฉันวิ่งขึ้นห้องนอน ปิดห้องล็อกประตู แล้วก็นั่งฟุบลงกับโต๊ะร้องไห้เสียใจ ระหว่างที่ปล่อยโฮออกมาอยู่นั้น ฉันก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของใครบางคนอยู่ข้างๆฉัน ทีแรกฉันก็คิดว่ามันเป็นเสียงของฉัน แต่เสียงสะอื้นของเขากับเสียงสะอื้นของฉันมันดูไม่พร้อมเพรียงกันเอาเสียเลย มันเหมือนกับว่าเราต่างคนต่างร้องไห้สะอึกสะอื้นมากกว่า ฉันพยายามอดกลั้นและตั้งใจฟัง เสียงนั้นยังสะอื้นอยู่ และมันอยู่ใกล้ฉันมากๆ ฉันดันตัวลุกขึ้นพร้อมกับหันหน้าไปทางต้นเสียง ใครน่ะ ฉันหันซ้ายหันขวาไปทั่วห้อง แต่ก็ไม่มีใครนอกจากตัวฉันในห้องนี้ ฉันคงหูแว่วไปเอง ฉันเอามือปาดน้ำตาแล้วก็เดินเข้าห้องน้ำไป ห้องน้ำเป็นห้องน้ำแบบกั้นกระจกระหว่างห้องน้ำกับชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้าออกจากกัน ระหว่างที่ปรับอารมณ์กับน้ำอุ่นๆที่ไหลลงมาจากฝักบัวอยู่นั้น ฉันก็เหมือนจะได้ยินเสียงก๊อกน้ำที่อ่างล้างหน้าเปิด ฉันรีบปิดน้ำจากฝักบัว แล้วลองตั้งใจฟังเสียงน้ำ มันยังคงดังอยู่ ฉันเอามือไปปาดไอน้ำที่ขุ่นมัวออกจากกระจกนั้น เหมือนจะปรากฏร่างลางๆของใครบางคนยืนอยู่ ใครน่ะ พี่มาลีเหรอ ร่างนั้นค่อยๆหันมา แล้วเดินตรงมาทางฉันช้าๆ ไม่มีเสียงตอบใดๆ ฉันขยับตัวเอื้อมมือไปหยิบผ้าเช็ดตัว แต่แล้วร่างนั้นก็เอามือมาทุบกระจกกั้น ฉันตกใจเอื้อมมือพาดเซชนผนังห้องน้ำ เอ้ย โอ้โอ้โอ้ ฉันมองทางเดิม ยังเห็นมือสองข้างทาบอยู่ ใคร ฉันถามว่าใคร ฉันลุกขึ้น รีบเปิดประตูกระจกแล้วชะโงกหน้าออกไปดู แต่ก็ไม่พบร่างของใครเลย น้ำในอ่างล้างหน้ายังคงเปิดอยู่ ฉันเดินเข้าไปใกล้ๆมองดูมันและเอื้อมมือปิดมัน หัวใจยังคงเต้นโครมครามอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันออกจากห้องน้ำไปก็เจอพี่มะลิแม่บ้านพอดี พี่มะลิคะ เมื่อกี้พี่ได้เข้าห้องต้นอ้อไหมคะ ไม่นะคะ พี่เพิ่งขึ้นมา คุณนายให้พี่มาเรียกคุณต้นอ้อไปกินข้าวค่ะ แล้วใครกันที่เข้าห้องต้นอ้อ เข้าไปถึงห้องน้ำเลยต้นอ้อตกใจมากจนล้มข้อศอกแตกเลยเนี่ย อ้าวเหรอคะ ไม่น่าจะมีนะคะคุณต้นอ้อ แล้วเจ็บมากไหม อ๋อไม่เป็นไรค่ะลงไปกินข้าวกันเถอะ ฉันขี้เกียจจะเอาความเลยเดินลงไปที่โต๊ะอาหาร พ่อกับแม่ไม่พูดไม่จา ต่างคนต่างดูจอโทรศัพท์มือถือของใครของมัน ฉันนั่งลงตรงข้ามแม่ ฉันมองหน้าพ่อทีมองหน้าแม่ที รู้สึกถึง damage ร้อนๆเสียวๆยังไงชอบกล เหมือนกำลังจะโดนพิกบูจ้องขย้ำคอหอยยังไงอย่างนั้น
ไหน ลองบอกสาเหตุที่ทำให้แกเรียนตกมาให้พ่อฟังทีสิ
เอาแล้วไงต้นอ้อเอ้ย ควรแก้ตัวสวยๆหรือจะพูดความจริงดีนะ
ว่ามาสิ แม่เองก็อยากรู้เหมือนกัน
พ่อคะ แม่คะ คือหนูรู้สึกช่วงนี้ไม่ค่อยมีสมาธิ อ่านหนังสือไม่ค่อยเข้าหัวเลยอะค่ะ
เพราะอะไร
หนูไม่รู้จะพูดยังไง แต่หนูรู้สึกไม่ค่อยสบายตัว ปวดคอหนักๆที่ไหล่ แล้วก็ปวดหลังมากเลยค่ะ ที่รู้สึกไม่ค่อยมีสมาธิ เพราะหนูรู้สึกว่ามีคนอยู่ในห้องกับหนูตลอดเวลาเลยค่ะ
เหลวไหล แถสีข้างถลอก เอานิสัยนี้มาจากไหน จะแก้ตัวก็มันดูดีหน่อย ฉันส่งแกไปเรียนให้มันฉลาดขึ้น แต่กลับมีแต่นิสัยแย่ๆ เอาละเอาละ พรุ่งนี้ไปหาหมอ ตรวจดูสักหน่อยแล้วกัน
แม่มองหน้าฉันเคืองๆ แล้วก็ยังบ่นไม่เลิก เปรียบเทียบฉันกับลูกบ้านนั้นบ้านนี้ไม่หยุด พ่อก็เอออเอาใจภรรยา ไม่ต้องบรรยายถึงความรู้สึกของฉันเลย คุณก็พอจะเดาออกว่าแทบจะกลืนข้าวไม่ลงเลยทีเดียว วันต่อมา แม่พาฉันไปโรงพยาบาล คุณหมอก็วินิจฉัยว่าร่างกายของฉันไม่มีอะไรผิดปกติ แค่นั่งท่าเดียวนานๆเลยทำให้ปวดกล้ามเนื้อ และคงจะเครียดเรื่องเรียนมากเกินไป เลยทำให้เกิดภาพหลอน คุณหมอแนะนำให้เปลี่ยนบรรยากาศ อย่างเช่น ไปเที่ยวพักผ่อน ไม่น่าเชื่อว่าแม่ฉันจะทำตามที่คุณหมอแนะนำ ท่านพาฉันไปทะเลด้วย และมันก็ได้ผล ฉันไม่มีอาการปวดหลัง หรืออารมณ์หม่นหมองเหมือนอยู่ที่บ้านเลย อาการเหล่านั้นหายเป็นปลิดทิ้ง ฉันสนุกสุดเหวี่ยงไปเลย หลังจากที่เที่ยวกลับมาด้วยความเหนื่อยล้า ฉันจึงเข้านอนเร็ว
ถ้าแกสอบเข้ามหาลัยไม่ได้ แกเตรียมตัวเตรียมใจไปเป็นขอทานได้เลย ฉันทำงานงกงกส่งเสียให้แกได้เรียนที่ดีๆ เป็นหน้าเป็นตา เป็นที่ภูมิใจให้กับพ่อกับแม่ แกทำฉันผิดหวังจริงๆ ใครที่ได้คะแนนต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครูจะพิจารณาย้ายไปอยู่ห้อง F และตัดสิทธิ์โควต้าคณะดีๆด้วยนะ ตั้งใจสอบกันด้วยนะ นักเรียน
เสียงคนพูดกันอื้ออึงดังเข้ามาในหู ฉันสลึมสลือรู้สึกตัวขึ้น แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ <laughs> ฉันสอบได้ไม่ถึงแปดสิบ ฉันไม่มีสิทธิ์ได้โควต้า แม่จะต้องไล่ฉันออกจากบ้านแน่ๆ ฉันเห็นเงาดำๆนั่งอยู่ที่โต๊ะหนังสือ ผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนจะใส่เครื่องแบบนักเรียน นั่งฟุบหน้าลงกับโต๊ะร้องไห้แล้วบ่นพึมพำออกมา ภาพเรือนรางนั้น เป็นความจริงหรือความฝันกันแน่ ทำไมเสียงที่เธอพูด ฉันถึงได้ยินชัดเจนเหมือนเธออยู่ตรงหน้าฉันเลย ฉันมองเห็นเธอแค่ครึ่งตัว ชัดเจนแค่ส่วนขา เธอค่อยๆลุกขึ้นยืนแล้วปีนขึ้นไปยืนบนโต๊ะ ทำท่าเหมือนโยนเชือกขึ้นไป แล้วเขย่งเท้า ไม่ถึงเสี้ยวนาที เธอก็ผลักโต๊ะล้มลง ขาคู่นั้นห้อยโตงเตงไปมาอยู่ต่อหน้าฉัน ฉันกรีดร้อง สะดุ้งตื่นขึ้น ฉันมองไปที่โต๊ะหนังสือ ทุกอย่างปกติดี นี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ย ทำไมมันเหมือนจริงขนาดนี้ ตั้งแต่ฉันกลับมาบ้าน อาการปวดหลังก็ไม่ดีขึ้นเลย ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรม ให้ฉันออกกำลังกายยืดกล้ามเนื้อบ้าง แต่มันก็ไม่ดีขึ้น หนำซ้ำอาการรุนแรงขึ้นอีก พอนั่งที่โต๊ะหนังสือได้ไม่ถึงห้านาที มันก็ปวดจนแทบทนไม่ไหว วันหนึ่งแม่ฉันไปงานเลี้ยงแม่บ้านทหารบก แม่ก็เล่าอาการที่ฉันเป็นให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนของแม่คนหนึ่งแนะนำว่าอาจจะเป็นเพราะท่านั่งของฉันก็ได้ จึงบอกให้แม่ฉันลองถ่ายรูปเวลาฉันนั่งเรียนหรืออ่านหนังสือเอาไว้ เผื่อครั้งหน้าที่ไปหาหมอจะได้ให้คุณหมอดู คืนนั้นแม่กลับมาถึงบ้าน จึงตรงมาที่ห้องของฉัน แล้วแอบถ่ายรูปฉันขณะที่ฉันนั่งอ่านหนังสืออยู่จากด้านหลัง แต่เมื่อแม่ฉันเอามือถือมาดูรูป เธอก็ต้องตกใจมาก ในภาพนั้นฉันนั่งอยู่ที่โต๊ะหนังสือ แต่เหนือตัวของฉันขึ้นไปมีเด็กผู้หญิงอีกคนที่ห้อยคออยู่กับบ่วง ขาเหยียบที่ไหล่ของฉัน ผีสาวตนนั้นพยายามเอาเท้ามาเหยียบพิงที่ไหล่ของฉันอย่างสิ้นหวัง เช้าวันรุ่งขึ้น แม่ไปที่โรงเรียนที่ท่านซื้อโต๊ะมา แล้วเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉันให้ผอ.ฟัง พร้อมสอบถามความจริง ปรากฏว่า หญิงสาวลึกลับในภาพ คืออดีตนักเรียนของโรงเรียน เธอเป็นนักเรียนที่เคยนั่งโต๊ะตัวนั้นมาก่อน เธอไม่สามารถรับมือกับแรงกดดันของทางโรงเรียนและครอบครัวได้ เธอจึงแขวนคอตายในห้องเรียนเมื่อสองสามปีก่อน อะไรที่มันเกินพอดี มันก็อาจจะนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมได้ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำ กรุณากดไลค์ กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปเรื่องเล่าสยองขวัญในตอนต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ